สำหรับวันนี้ ข้าพเจ้า จะขอนำยาสมุนไพร สูตรโบราณโบราณที่หวงแหน มาเผย บอกต่อเป็นวิทยาทาน เอาบุญ เอากุศล เพราะคนในปัจจุบันนี้ เป็นโรคร้าย กันมากเหลือเกิน โรคที่เรารักษาไม่หาย เช่น โรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นแล้วจะ นำยาสูตรโรคมะเร็ง มาเผยบอกต่อเป็นวิทยาทาน ให้ทุกคนหาทำกิน แล้วจะไม่เป็นโรคมะเร็ง มะเร็งนั้นจะหายอย่างแน่นอน ฉันใดก็ฉันนั้น ตัวยาตัวที่หนึ่ง ให้เราไปหา ต้นทองพันชั่ง เอาหนัก 400 กรัม ตัวยาตัวที่สอง ต้นเหงือกปลาหมอ เอาหนัก 200 กรัม ตัวยาตัวที่สาม รากต้นผีหมอบ เอาหนัก 200 กรัม ตัวยาตัวที่สี่ ข้าวเย็นเหนือ ข้าวเย็นใต้ เอาหนักอย่างละ 100 กรัม รวมแล้วเป็น 200 กรัม ตัวยาตัวที่ห้า หัวร้อยโร เอาหนัก 100 กรัม ตัวยาตัวที่หก โลนทนงทั้งสอง หมายถึง โลนทนงแดง โลนทนงขาว เอาหนักอย่างละ 50 กรัม รวมแล้ว 100 กรัม ตัวยาตัวที่เจ็ด กำแพงเพชรเจ็ดชั้น เอาหนัก 100 กรัม ตัวยาตัวที่แปด ขันทองพยาบาท ให้เอาหนัก 100 กรัม ตัวยาตัวที่เก้าคือไม้สักหิน ที่ขึ้นตามภูเขา ให้เอาหนัก 100 กรัม วิธีปรุงยารับประทาน นำยาทั้งหมดที่เป็นตัวยาแห้ง และเอามาใส่หม้อ เคี่ยวให้ข้น เช่นให้เราใส่น้ำลงไปประมาณสัก 4 ลิตร แล้วก็เคี่ยวให้เหลือเพียง 1 ลิตร แล้วก็รับประทาน ยา 3 ใน 4 ถ้วยแก้วธรรมดา ต้องผสมน้ำผึ้งลงไปด้วย 1 ช้อน หรือ 2 ช้อนโต๊ะ วันละ 3 เวลาก่อนอาหาร ทุกครั้งที่ใช้ยานี้รับประทาน ให้เติมน้ำสองเท่าที่เราใช้ไปแล้ว แล้วก็เคี่ยวให้เหลือเพียงหนึ่งส่วนอีก นี่สำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งทั่วไป แต่ถ้าคนเป็น มะเร็งหลอดเสียง ก็ให้เพิ่ม ชะเอมเทศหนัก100กรัม ชะเอมไทยหนัก100กรัม เติมลงไป วิธีปรุงยารับประทานก็เช่นเดียวกัน สำหรับคนที่เป็นโรคปัสสาวะไม่ปกติ เช่นแดงหรือดำเวลาเยี่ยว ก็ใช้ยาโรคมะเร็งทั่วไปนี่แหละทั้งหมด แล้วเรามาเพิ่มตัวยาตัวนี้เข้าไปคือต้น พยัคฆ์เมฆหรือ หญ้าหนวดแมว ให้เอาหนัก200กรัม วิธีรับประทานก็เช่นเดียวกัน ส่วนคนที่เป็นวัณโรค ก็ให้ใช้ยามะเร็งทั่วไป ที่บอกมาข้างต้น แต่เพิ่มขนาด ที่3ก็คือ รากต้นผีหมอบให้เพิ่มขึ้นไปอีกเป็น400กรัม วิธีปรุงยารับประทานก็เหมือนยามะเร็งทั่วไปนั่นแหละ แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยน้ำหนัก ลดและเบื่ออาหาร หรือเป็นโรคมะเร็งในหลอดเสียง การรับประทานน้ำผึ้ง ควรรับประทานน้ำผึ้งให้มาก ถ้าหากจะรับประทานน้ำผึ้งอย่างเดียว ก็ให้เจืออุ่นกับ น้ำมะนาว สักครึ่งซีก ใส่ลงน้ำผึ้ง แล้วค่อยกิน จะช่วยได้ดีนักแหละ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นโรคมะเร็งอยู่หรือโรคทั่วไปก็แล้วแต่ ให้หายาที่บอกมันนี้ หากินเถิดรับรอง ว่าคุณ จะไม่ต้องเสียเงินมากมาย และจะไม่จากโลกนี้ไปอย่างไวสมควรอย่างแน่นอน เมื่อกินยาก็อย่าลืม ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และครูบาอาจารย์ และผู้เป็นเจ้าของ สูตรตำรายานี้ด้วย กล่าวไปให้ทั่วแล้วจึงกิน รับรองเห็นผล ตัวยาที่บอกมานี้ จะไม่ลงเป็นรูปให้ดู แต่เราสามารถ ดูได้ ในอินเทอร์เน็ต หาให้ถูก อันไหนไม่รู้ให้คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวจะบอก ขอให้ทุกท่านจงเผยแผ่และแชร์ต่อเป็นวิทยาทานด้วยครับ